ขอเรียนเชิญ ศาสตราจารย์ ดร.จรัญ มะลูลีม กีรตยาจารย์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาสังคมศาสตร์ ให้เกียรติบรรยายในหัวข้อ ปาเลสไตน์ คนไร้แผ่นดิน ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอความสันติสุข ความจำเริญ ความ มุ่งมั่น เพื่อสิทธิมนุษยชน จงประสบแด่ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ เปิดงานโดย น้องนิสิตและคนรุ่งโรจน์ เป็นการ ให้ปฐมบทที่สำคัญนะครับ ว่าด้วย การที่เราต้อง ยืนหยัดเพื่อสิทธิมนุษยชน เพื่อความถูกต้องชอบธรรม ของผู้คน ที่เป็น people without land หรือว่าคนไร้แผ่นดิน โดยเฉพาะแผ่นดินแม่ที่พวกเขา เคยดำรงชีวิตอยู่นะครับ นับได้ว่า งานวันนี้เป็นงานสำคัญนะครับสำหรับ ผู้ที่เข้าใจ บริบท และ การมีชีวิตอยู่ของพี่น้องชาวปาเลสไตน์ ซึ่งชาวปาเลสไตน์นั้นไม่ได้มีเฉพาะชาวมุสลิมเท่านั้น แต่ประกอบด้วยพี่น้อง จากทุกศาสนานะครับที่อาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินนั้นนะฮะงั้นการต่อสู้ครั้งนี้ หรือว่าการ ทำให้พวกเราเข้าใจสิทธิของพวกเขานั้นจึงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน ไม่ว่าเราจะมาจากพื้นที่ใดศาสนาใด และ วิถีชีวิตแบบใดนะครับ ในช่วง การกล่าวถึงชาวปาเลสไตน์สั้นๆนั้นนะครับ ก็เราพูดถึงคำว่านักบะนะฮะ ซึ่ง ในภาษาอาหรับมีความหมายว่า suffering นะฮะคือความทุกข์ทรมานความขมขื่น ความทุกข์ระทม ความเศร้าโศก อย่างที่สุดนะครับ นักบะ คือ หายนะที่พี่น้องปาเลสไตน์ได้รับ ในวันที่พวกเขาต้องสูญเสีย ผืนแผ่นดิน นะครับ หลังจากนั้น เมื่อพวกเขาได้กลับมา เป็นบางครั้งหรือว่า ได้มีโอกาสมาเยือนผืนแผ่นดิน ของพวกเขาเนี่ยปรากฏว่า หลายๆคนเนี่ยเอาทรายขึ้นมาจูบ นะฮะเพื่อระลึกถึงผืนแผ่นดินที่พ่อแม่ของพวกเขาเคยอยู่นะครับ แต่ต้องกลายเป็นผู้เร่ร่อนต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัย ท่ามกลางหายนะของสงครามที่เกิดมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เรากำลังพูดถึงความยุติธรรมใน โลกปัจจุบันนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ของพี่น้องชาวปาเลสไตน์นะฮะที่ประกอบด้วย ผู้คนหลายเชื้อชาติ ศาสนา ที่ได้รับความทุกข์ทรมาน อันเนื่องมาจากการยึดครองทุกวันนี้เรายังเรียกดินแดนที่สูญเสียนี้ว่า Occupy Palestine นะก็คือปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองนั่นเองนะครับ สิ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือว่า มิติที่สำคัญของชาวปาเลสไตน์นะฮะที่พวกเขา ได้กลายเป็นคนไร้แผ่นดินในแผ่นดินของตนเองนะครับ นั่นก็คือว่า เรากำลังเผชิญกับปัญหาสิทธิมนุษยชน ที่ชาวปาเลสไตน์ได้รับอย่างยาวนานนับตั้งแต่ วันนักบะห์นะฮะปี 1948 นะครับ เป็นความ อายุติธรรมเป็นความโหดร้าย ที่ คนเชื้อชาติหนึ่งนะครับในแผ่นดินตะวันออกกลางหรือว่าเอเชียตะวันตกได้รับนะครับ นักบะห์คือความอาดูลสูญสิ้น ความวิปโยค วันที่แผ่นดินของชาวปาเลสไตน์ถูกปล้นชิง ด้วยการประกาศ ให้ แผ่นดินภายนอก เข้ามายึดครองและสถาปนาขึ้นในแผ่นดินปาเลสไตน์ และแล้วรัฐอิสราเอลก็ถือกำเนิดขึ้นโดยที่เจ้าของดินแดนไม่ ยินยอม ก่อนที่ในท้ายที่สุดเจ้าของแผ่นดิน ต้องกลายเป็น ผู้ลี้ภัยและคนไร้แผ่นดิน จนถึงทุกวันนี้นะครับผู้คนจำนวนมากเมื่อ คิดถึงปัญหาปาเลสไตน์เนี่ยนะครับก็ยังคิดว่าสันติวิธี น่าจะเป็นทางออกในการแก้ไขปัญหาอิสราเอลปาเลสไตน์ ด้วยความหวังว่าสันติวิธี จะเป็นทางออกที่มีความมั่นคง นะครับในอนาคต แต่ความหวังเหล่านี้ก็ยังอยู่ห่างไกลเราจะพบได้ว่าที่ผ่านมา มีคำพูดว่า Peace for the Palestinian Land for the Jews นะฮะยิ่งเจรจายิ่งสูญเสียแผ่นดินมากขึ้นและมากขึ้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ สำหรับสงครามอาหรับอิสราเอลในเดือนมิถุนายนปี 1967 ยิ่งนำความสูญเสียมาสู่ประชาชนชาวปาเลสไตน์ มากขึ้นนะครับ อย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในสงครามก่อนหน้านั้นนะฮะก็คือในช่วงปี 1948 และ 1956 ในปี 1948 ซึ่ง เป็นช่วงของนักบะเนี่ยนะฮะ เราจะพบว่า ชาวอิสราเอล 726,000 คน ตอนนั้นนะครับได้กลายเป็นผู้ที่ ลี้ภัยไร้ที่อยู่อาศัย และ ที่สำคัญก็คือรัฐอิสราเอลได้ถูกประกาศขึ้นบนผืนแผ่นดิน ที่75%เป็นของ ชาวปาเลสไตน์ ปี 1967 นะฮะอาจจะกล่าวได้ว่า เป็นปีแห่งความสูญสิ้นเช่นเดียวกันนะครับชาวปาเลสไตน์นะครับ 247,000 คน ข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้าสู่อาณาจักรฮาชิมของจอร์แดนนะครับอีก 110,000 คน ลี้ภัยอยู่ในฉนวนกาซานะฮะ ดินแดนแห่งบรรพบุรุษของพวกเขา ถูกเปลี่ยนทั้งหมด ไปเป็น สังคมของผู้อยู่อาศัยใหม่ชาวอิสราเอล ภายใน3 สัปดาห์ของสงครามปี 1967 อิสราเอลได้ผนวก นครศักดิ์สิทธิ์เยรูซาเล็ม เข้าไว้เป็นของตนอย่างผิดกฎหมาย และให้ส่วนที่เหลือของชายฝั่งตะวันตกและกาซา อยู่ภายใต้การครอบครองของทหารอิสราเอลนะครับ คือการกล่าวถึง ความเป็นมา เหล่านี้นะครับเพื่อให้ระลึกถึง การเข้าครองอย่าง ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ การเข้าของผืนแผ่นดินของเจ้าของพื้นที่ที่มีพื้นที่ของตัวเองอยู่แล้วนะครับ อย่างไรก็ตาม มีความพยายามนะฮะ หลายครั้ง เกิดขึ้นเพื่อ บิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าที่จริงนั้นชาวยิวไม่เคยขาดความสัมพันธ์กับประเทศปาเลสไตน์เลย และได้รักษาลักษณะประจำตัวของ ชาติยิวไว้ได้อย่างต่อเนื่อง จน กลายเป็นขั้นตอนหนึ่งของการเกิดใหม่ของประเทศ ซึ่งครอบคลุมตั้งแต่สมัยการปฏิวัติฝรั่งเศส มาจนถึงเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งมีผลถึงการตั้งรัฐอิสราเอลขึ้นมาจริงๆก็คือมีความพยายามที่จะสานต่อและอ้างถึงประวัติศาสตร์ต่อเนื่องซึ่งไม่เป็นข้อเท็จจริงนะครับ ตัวอย่างเหล่านี้แสดงให้เห็นความพยายามที่จะสร้าง ทฤษฎีแห่งความต่อเนื่อง ซึ่งเป็นความเท็จขึ้นมา เพื่อยืนยันว่าชาวยิวมีสิทธิ์ที่จะมาตั้งประเทศ อยู่ในดินแดนประเทศปาเลสไตน์ เพราะ เป็นดินแดนของชาวยิวมาก่อน และชาวยิวไม่ได้ขาดความสัมพันธ์กับแผ่นดินนี้ ถึงแม้ว่าจะกระจัดกระจายไปอยู่ในที่อื่นๆนานแสนนานแล้วก็ตามนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อหาเหตุผลในการยึดครองปาเลสไตน์ ในท้ายที่สุดนี้อยากจะพูดว่า ชาวปาเลสไตน์หรือฟิลิสตีน ก็เหมือนกับชาวอาร์เมเนียนและชาวเคิร์ดหรือชาวคูด ในตะวันออกกลางที่เรียกกันว่า People without a country หรือ People without land คือคนไร้ประเทศ ผู้คนที่มีความใฝ่ฝันที่จะคืนสู่มาตุภูมิของตนเอง ที่บัดนี้คงเหลือไว้แค่รอยเท้าและความทรงจำ อันขมขื่นแก่พวกเขา 14 พฤษภาคมปี 1948 ประเทศอิสราเอลถือกำเนิดขึ้น มาในผืนแผ่นดินของชาวปาเลสไตน์ ที่น่าสนใจก็คือว่ามีมหาอำนาจให้การรับรอง เสียงของเจ้าของพื้นที่ซึ่งต่อต้านการยึดครอง ได้รับการเมินเฉย จากองค์กรระหว่างประเทศ ต่อมาเป็นที่รู้กันโดยทั่วไปว่า ปี 1967 หรือว่าปีที่เราเรียกว่าสงคราม 6 วัน อิสราเอลได้กวาดล้างชาวปาเลสไตน์ ออกจากแผนที่อย่างช้าๆนะครับท่ามกลาง การรับรู้ของมหาอำนาจ ที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งก็คือว่า ปัจจุบันนี้ ผู้คนของเอเชีย รวมทั้งประเทศไทย เป็นหนึ่งในประชาคมที่ให้ความสนใจกับชะตากรรมของชาวปาเลสไตน์และ รวมถึง PSC และการจัดงานในวันนี้ ปัญหาปาเลสไตน์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ภูมิยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจเท่านั้นแต่มันเป็นเรื่องความรับผิดชอบ ในด้านศีลธรรมสำหรับพวกเราทุกคน ที่เป็น สมาชิกของมนุษยชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปัญหาการยึดครองดินแดนปาเลสไตน์ แม้ว่า มีความใกล้ชิดกับโลกมุสลิม แต่ มันก็ไม่ได้เป็นแค่ปัญหาของชาวมุสลิมเท่านั้น มันเป็นเรื่องของความยุติธรรมและความเป็นมนุษย์ ความยุติธรรมที่อยู่เหนือพื้นที่ ของชาติศาสนา และความแตกต่างกันทางเชื้อชาติ ในผืนแผ่นดินที่ถูกทำลาย และลูกหลานถูกขับไล่อย่างต่อเนื่อง อันนี้จะทำให้ผู้คนคนหนึ่งคนใดของศาสนาใดๆ จะยอมให้มันเกิดขึ้นได้หรือ นี่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับมนุษยชาติ นะครับแล้วเราต้องตระหนักถึงเรื่องเหล่านี้นะครับ เพราะว่าจนถึงทุกวันนี้ ชาวปาเลสไตน์กลายเป็นผู้ มีชีวิตที่ทุกข์ทรมาน ชีวิตและอนาคตของพี่ชายและน้องสาวของเรา ที่ถูกทำให้ต่ำต้อยปีแล้วปีเล่าทศวรรษแล้วทศวรรษเล่าโดยไม่มีความหวังอันใกล้ และ การยุติของปัญหาที่แลเห็นได้แต่อย่างใด ดังนั้นหน้าที่ และการตระหนักรู้จึงขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนนะครับ เท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะพบว่าชาวปาเลสไตน์นะครับ บ่อยครั้งนะฮะ กลายเป็นเหยื่อของการถูกตำหนิ ในเรื่องต่างๆนะครับในขณะที่ การรวบผืนแผ่นดิน ของอิสราเอลยังคงมีต่อไป หมู่บ้านแล้วหมู่บ้านเล่าถูกทำลายลง บางทีสื่อระหว่างประเทศ มักจะอ้างถึงแต่ความรุนแรงของชาวปาเลสไตน์ แต่ไม่ได้ดูถึงการยึดครองและการที่เขาไม่มีหนทางที่จะต่อสู้จน ปรากฏเป็นการ ลุกฮือเพื่อเรียกร้องความธรรมในรูปของอินติฟาดอ มีการปล้นชิง และการยึดเอาผืนแผ่นดิน ไปกลางวันแสกๆนะครับเราก็คงไม่อาจจะเงียบได้นะฮะ น่าเสียใจที่ผู้คนมักจะพูดถึงความโหดร้ายและอาชญากรรม ที่ ผู้ ถูกกระทำนะฮะลุกขึ้นสู้นั้นกลายเป็นความเลวร้ายเพราะว่า พวกเขา มีความพยายามที่จะเรียกร้องความยุติธรรม แม้ว่าชาวปาเลสไตน์ส่วนใหญ่ จะเป็นชาวมุสลิมแต่ ในเวลาเดียวกันชาวปาเลสไตน์จำนวนมาก ก็เป็นชาวคริสต์อย่างเช่นฮานันอัชรอวียอชฮาบาชนะครับซึ่งเป็นแกนนำของ ผู้ที่ต่อสู้เพื่อปลดปล่อยปาเลสไตน์ นะครับแล้วก็ พี่น้องเหล่านี้ก็เผชิญกับการเลือกปฏิบัติและความโหดร้าย ซึ่งแน่นอน สิ่งเหล่านี้มีความคล้ายคลึงกับ รัฐที่แบ่งแยกผิวสี ที่เกิดขึ้นในแอฟริกาและที่อื่นๆในท้ายที่สุดนี้อยากจะกล่าวว่า นี่เป็นสำนึกและหน้าที่ ของนักวิชาการ และคนหนุ่มสาว โดยเฉพาะในประเทศไทย ที่ต้องให้ความสำคัญกับชะตากรรม ของประชาชนที่ถูก ยึดครอง ถูกอาธรรมและอื่นๆซึ่งรวมทั้ง ผู้คนทั้งหลายที่ไม่ใช่ประชาชนปาเลสไตน์ที่ตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกันด้วยนะครับ ความใฝ่ฝันของพวกเขาที่จะคืนสู่พื้นแผ่นดินแม่ ยังคงสดใสและอยู่ในความทรงจำแม้จะผ่านไปยาวนานถึง 74 ปีแล้วก็ตามนะครับ และแม้จะตกอยู่ท่ามกลาง สถานการณ์ที่ไร้ความหวังก็ตามนะครับ ดังนั้นสำนึกแห่งความถูกต้อง ยุติธรรม ในการรณรงค์เพื่อสิทธิมนุษยชนของชาวปาเลสไตน์ เป็นหน้าที่ของ ผู้รักความยุติธรรมทุกคน และเราหวังว่าวันนี้ ผู้ที่มาร่วมรายการทุกคนคงจะได้พูดถึง ชะตากรรมของชาวปาเลสไตน์และทิศทางของการยืนหยัดเพื่อความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้นกับผู้คนปาเลสไตน์ตลอดไป ขอบคุณมากครับ